มาถ่ายรูปกับฉันหน่อยดอง ถ่ายไหม
ถ่ายถ่าย
ถ่ายไหมโอ้เชิญเชิญ
หัวขบวนเข้าไปจับ
นี่ครับข้างหน้าขึ้นไปครับนิ่งข้างหน้าขึ้นไปครับตรงนี้เลย ตรงนี้เลยข้างหน้า
เดินเข้าไปเลยเขาไม่ว่าหรอก
ครับ
บ้านมีอยู่มีน่าจะ บ้านมีอยู่มีน่าจะ
ไม่มองเราเลย
น้องครับอย่าเร็ว
หน้าตาอันขี้ลาว
ถ่ายรูปคนถือตีจับให้น้าด้วยลูก ลูกคนถือตีจับให้ ถ่ายรูปให้ฮิตอ่ะทุกคนถือ
ไทย ผู้ถือธงคณะสี นายสุรเดชแซ่ตั้ง ผู้ขนาบ เอากมลาวันนะโอทอง ผู้ถือธงคณะสีนายชิดชัยเมธ ตั้งประสบโชตินางสาว ฐานรัตน์ รัตนพันธ์และ
เป็นการนำเสนอแท่งมหามงคลพระแม่ฟ้าแห่งพื้นแผ่นดินสยามน้ำพระทัยของพระองค์เปรียบประดุจสายฝน หล่อเลี้ยงชีวิตให้กับพระสงฆ์นิกร ดังนก ที่ไทยทัก นำเสนอแสดงให้เห็นศิลปะวัฒนธรรมของผู้คนณดินแดนปลายด้ามขวานของไทย ทรัพย์แห่งภูมิปัญญาที่สั่งสมมาช้านาน ไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปะมโนรา หรือวิถีชีวิต ชาวบ้านสองฟากปากทะเล การทำประมงการทำสวนยางพารา ขบวนสุดท้าย รู้คิด รู้ทำ รู้ใช้พลังงานนำเสนอการอนุรักษ์พลังงานและคติจากที่ว่า รู้คิด รู้ทำ รู้ใช้พลังงาน
คณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ผู้ถือป้ายคณะกรรมการนักเรียนเป็นนักเรียน
นางสาวธัญพรสารวิโรจน์สองพรรษา ขบวนที่สองเถลิงสวรรค์ราชสดุดีเป็นขบวนราชพิธีจากยาเสพติดซึ่งเป็นพิษภัยร้ายแรงทำลายชาติ
ยิ้มสวยแม่สวยแม่
วางเสื้อผ้ารูปแบบต่างๆได้อย่างงดงามและเป็นสินค้าหัตถกรรมที่น่าภาคภูมิใจของชาวสงขลา ขบวนที่สองเทิดไท้สิบสองพรรษามหาราชินี นำเสนอถึงวัฒนธรรมการแต่งกายและเอกลักษณ์ของภาค ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน และภาคกลาง
อย่าถ่ายตอนไม้หล่นจะเป็นการประจานสีเขา
ไอตอนไม้หล่นอ่ะเอาไปลงสะเก็ดข่าวได้เลยพี่ปอ
มงคล ผู้ฝึกซ้อม นายพินทุขันธาโรธ นายเอกศักดิ์ลิ่มกังวานมงคล ผู้ควบคุมวง นายพินทุสัน คาโรธอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการสงบมณี
สำหรับวงดุริย วานิชโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยกองยากรสอง นายรักชาติศรีเขื่อน และนายเอกรัตน์ศรีสว่าง ลำดับต่อไป คณะสีเขียวจามจุรีโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย คณากร นายนัทจารุพันธ์
บอกว่าก็อยู่ยวมาสามปีแล้วก็มีความสุขไหมคะมีความสุขไหมรู้สึกว่ามีความสุขมากตื่นเต้นมาก
รักหนุ่มไหมคะรักหนุ่มไหม
เพื่อนๆเยอะแยะเลย
รักหนุ่มไหมคะรักหนุ่มไหมคะ
รักหนุ่มไหมคะรักหนุ่มไหมคะ
ว่าเล่นใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกันก็
เพื่อนหน่อยเร็ว
ก็
ที่ที่เข้ามายาวนี่เส้นเข้าหรือว่า
สอบเข้านะคะสอบเข้ายวสามปีค่ะ
ก็ติดไหมคะติดไหมคะ
ไม่ติดค่ะไม่ติดไม่ด่า ก็แนะนำน้องสะใภ้ค่ะ น้องสะใภ้น้องสะใภ้ด้วย ก็ อยู่เยาวปีสุดท้ายแล้วก็
ทำอะไรคะยังไม่บอกเลยค่ะทำอะไรคะ
ทับสิบห้าค่ะ
มีแฟนอยู่ทับโกบอกไปเลยค่ะ
ทับโกไม่ใช่ทับโกปีสุดท้ายแล้วก็รักเยาวมากๆจะจากแล้ว ก็ทำวีรกรรมมาเยอะนะคะ
พี่ปิ๋มจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมฝากอะไรถึงที่คนอยู่เยาว
ฝากถึงน้องๆนะคะว่าอย่าโดดเรียนให้มากเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เพราะว่าพี่คิดว่า
ถึงเพื่อนๆถึงเพื่อนๆถึงเพื่อนๆก็
เอ็นติดทุกคนเลย
เอ็นไม่ติดนะคะเอ็นติดค่ะธรรมดาค่ะเพื่อนรามก็แล้วแต่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ฝากถึงอาจารย์ทุกท่านขอให้
หวานหวาน
ขอให้อยู่กับเยาวไปนานๆนะคะเป็นเป็นอาจารย์อาวุโสทุกท่านค่ะ
ผมไม่เกี่ยวกับการเรียนบอกไปเลย
ก็ผมไม่เกี่ยวกับการเรียนเรื่องผมนะคะก็มันไม่เกี่ยวกับการเรียนเท่าไหร่นะคะไม่เกี่ยวกับการเรียนผมก็ ให้ดูที่มันสมองค่ะใช่ค่ะ
อย่างเนี้ย
บางคนนะคะ
โง่ถึงผมสั้นก็โง่ค่ะ
เรียนเรียนไม่เก่ง ไปทำไมนะคะค่ะ
ไม่สนใจสิ่งที่อยู่ใต้ผมเลย
ใช่สนใจสิ่งที่อยู่ในหัวดีกว่าสนใจสิ่งภายนอกค่ะโอเคค่ะ
บ๊ายบาย เราเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว มาช่วยกันเป็นคนดีกันเอาไหม พวกเราเปลี่ยนแล้ว อะไรที่มันไม่ดี จะทิ้งไป ด้วยหัวใจ เป็นลูกยอตัวจริง
ยาวอดียาวอเลยยาวอประเสริฐดีเลยประเสริฐสีมันดีเด้งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังปิกาปิกาปิกาปีปิกาปิกาปิกาปิเอ้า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 
จุดเริ่มต้นของพวกเราเกิดขึ้นในที่แห่งนี้ ที่ที่เต็มไปด้วยความสุข ความสนุก มิตรภาพที่ดีของพวกเราทุกคน พวกเราจะจดจำวันเวลา เก็บอยู่ในใต้ก้นลึกของหัวใจของพวกเรา จะจดจำช่วงเวลาที่ดีเหล่านี้ไปตลอดไป ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เบ้เบ้ถ่ายเมื่อกี้ ถ่ายถ่ายอะไรว่าหน่อย เอาเอาปากกาเอาปากกาก่อนด้ามหนึ่งเออเนี่ยปากกา ไม่ถ่าย
เปลี่ยนสี
เอาหน้ามาเลยพี่ เอาเลยพี่เอาเลย แม่เขาว่าทำไหนนะ มันมีรุ่นหนึ่งอ่ะรุ่นที่มันเป็นไม้ตะเกียบอ่ะ ใช่ไหม
อยากรู้ไหม อยากรู้
เบ้เบ้ถ่ายเมื่อกี้ ถ่ายถ่ายอะไรว่าหน่อยเอาเอาปากกาเอาปากกาก่อนด้ามหนึ่งเออเนี่ยปากกา ไม่ถ่ายเอามาเลยพี่
เปลี่ยนสี
เอาเลยพี่เอาเลย แม่เขาว่าทำไหนนะ มันมีรุ่นหนึ่งอ่ะรุ่นที่มันเป็นไม้ตะเกียบอ่ะ ใช่ไหม
อยากรู้ไหม อยากรู้
โว้ โว้
แล้วเดี๋ยวพูดแล้วไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายทำไมอย่างนี้
แก แรกที่ว่าเออเนี่ยจะพูดคำขวัญโรงเรียนว่าอะไรเนี่ยเขาไม่รู้ เขาขวัญโรงเรียนว่าอะไร
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย ลุกขึ้นเด้
ทำไมได้ยังไงพี่
อะไรอ่ะ เอ้า
ไม่อยากถ่ายกันน้อยเลยอ่ะ
พูดอะไรดิ พูดอะไรดิ
ก็ วี อาร์ ยวไง
อ้าวเราจะแค่เนี้ย
แล้วโรงเรียนรักรักโรงเรียนรักโรงเรียน เด็กดี
บ๊ายบาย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 
มีเพลงมีคอย
พูดอะไร
พูดหน่อยพูดน่ารักอยู่
เดี๋ยวบ้าน
ไปถึงป้ายป้ายน่ารัก
พูดได้ดิอย่าเอาแต่ยิ้ม
พูดหรอ
ไม่พูดเราพูดแล้วพูดพูดพร้อมกัน V R ยว
ขา
V R ยว
V R ยว
พร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสาม V R ยว
ภาษาฝรั่งเศส เป็น ภาษาที่ มีคุณค่า มีประโยชน์
เราสองคนเร็ว
หน้าวันหน้า
ทาแป้งทาแป้งทาแป้ง วิ่งหนีหมดเลย
คนที่ แสดงออกในวันนี้นะครับ
กินอยู่แล้วเดี๋ยวมึงพูดนะมึงพูดนะเอาเอาไม่ออกเฮ้ยเดี๋ยวชื่อเสียงหมด
อะไรพี่เรา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไหนนะ
หนึ่งสองสาม
ยอ
เอาไปเอาไป
ไม่กี่รอบ
เดี๋ยวเราเล่นหนูรักโรงเรียน
ผมรักโรงเรียน
หนูก็รักโรงเรียน
รักได้อยู่ เด็กๆก็มาทุกคน
หนูก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราไปอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นมหาลัยไหนแต่ว่าอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้กับพวกเราทุกคนนั่นก็คือว่าขอให้ในตัวของเรามีเลือดสายเลือดฟ้าแดงอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็สำนึกไว้อยู่เสมอว่าพวกเราคือลูกเยาวแล้วสักวันหนึ่งขอให้พวกเรากลับมาเจอกันอีกครั้งที่นี่ในหมู่บ้านหาดใหญ่วิทยาลัยเพราะว่า ยังไงคะพวกเราก็เป็นเลือดฟ้าแดงด้วยกันแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจึงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติธงขึ้นลง ไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเองและผู้อื่น
ข้างใน
วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ ไม่ต้องลงแถวแล้ววันนี้ครับ ทำเหมือนเดิมครับจากคนซ้ายนะครับ คนซ้ายนี่ครับ
เน็ตอะไรเน็ตอะไร
เยี่ยมนสทเยี่ยม วันนี้เห็นแล้วหน้าเราอ้าวนี่ครับเห็น หน้าแต่น้องมองไม่เห็นเลยเห็นแต่น้องสามคน คือมันเป็นภาพรอบๆตลอด ฟังก็มี นี่เราเที่ยวหลวงกับบนเดียว ทำอะไร
เป็นแถวมหกนะคะ เข้าหลังสุดเลย
อ่ะได้หนึ่งแล้ว สามสี่เด้งดึงเดินเดินเดิน ฉันเด้งฉันหย่อนฉันหย่อนฉันดึง อะไรเอ่ยมันเต้นดุกดิก อะไรเอ่ยมันเต้นดุกดิกอ๋อหนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึงอ๋อหนังสติ๊กมันเด้งดึงเด้งดึงอาลีกาค่ะอาลีกาค่ะเตบาลูเตสุปะไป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 เด้งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังปิกาปิกาปิกา
วันนี้นะครับผมจะ ขึ้นมา แสดงความรู้สึกว่าจากการที่ได้ไปค่าย ในครั้งนี้เป็นยังไงค่ายนี้ก็คือจัดที่ห้อง เจ็ดสิบจุดสาม นะครับจัดโดย พี่ๆกตลรุ่นที่สิบห้าและมีเด็กในค่ายก็คือพวกเรากลุ่มพลังฟ้าแดงรุ่นที่สี่และ น้องๆค่ายอาสาชั้นม หนึ่ง ม สอง นะครับ จากการที่มาได้ได้เข้าค่ายในครั้งนี้ พวกเรามีความรู้สึกดีว่า ที่มาได้มาในค่ายนี้ทำให้ พวกเรา ได้เป็นภาวะได้มีภาวะผู้นำมากขึ้น ครับก็สำหรับค่ายนี้โดยรวมแล้วเป็นค่ายที่ดีครับและ ขอขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะเอ่อพี่น้องชาวยวก็ กลุ่มพลังฟ้าแดงของเราแล้วก็กลุ่มน้องชุมนุมค่ายอาสาก็ได้เข้าค่ายอบรมนักเรียนแกนนำคนดีสียวค่ะก็ที่ผ่านมาก็เพื่อลองคิดดูคะว่าจะบอกจะบอกอธิบายเพื่อนตัวเองว่าอะไรว่ารสขมคืออะไร แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าคุณก็ลองไปกินบอระเพ็ดสิคุณก็ลองกินมะระสิใช่ไหมคะคุณถึงจะอธิบายคำว่ารสขมได้อย่างจริง ว่าเนี่ยคือรสขม ฉะนั้นรสขมก็เหมือนกันละค่ะ ว่าเราจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง หาประสบการณ์และเก็บเกี่ยวประสบการณ์นั้นด้วยตนเอง เราต้องลองกินเอง เราถึงจะรู้ว่ารสขมเป็นอย่างไร การเข้าค่ายผู้นำดีนี้ก็เหมือนกันค่ะ พวกเราทั้งหมดก็พยายามจะเก็บเกี่ยว ประสบการณ์ต่างๆ เพราะว่าการเป็นผู้นำที่ดีได้นั้น มันต้องเกิดจากคำว่าประสบการณ์ และมีที่เขาก็สอนแทรกเทคนิคในการจัดค่ายในวิธีการเขียนโครงการ แม้กระทั่งการทดสอบไมค์ว่าไมค์มี